พรรคเพื่อไทยออกมาเรียกร้องให้คสช.อนุญาตให้นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปพบรัฐสภายุโรปตามที่มีหนังสือเชิญมานะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าได้รับหนังสือเรียบร้อยแล้วแต่อยู่ระหว่างการพิจารณาถึงความเหมาะสมค่ะ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุถึงกรณีที่รัฐสภายุโรปส่งหนังสือเชิญนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้เดินทางไปร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศไทยว่าได้รับหนังสือแล้วนะคะแต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดและพิจารณาว่าควรเดินทางไปหรือไม่เพราะการส่งหนังสือเชิญต้องเป็นไปตามหลักการไม่ใช่เชิญเพื่อไปฟังความข้างเดียวขณะที่ตัวผู้ถูกเชิญก็ควรพิจารณาว่าสมควรไปต่างประเทศในสภาวะแบบนี้หรือไม่
ก็คสช.เขาพิจารณาอยู่นะก็ไปเรื่องของศาลของอะไรอีกด้วยนะเพราะเป็นเรื่องทางคดีนะแล้วก็ผมว่าโดยมารยาทเนี่ยมันไม่ คือถ้าเป็นผมนะ ผมไม่ว่าใครอ่ะผมไม่พูดถึงคุณยิ่งลักษณ์ด้วยผมถ้าเป็นผมถ้าเป็นคดีเคสนี้ผมคงไม่เรียกใครมานะมันต้องเรียกมันต้องให้ฝ่ายรัฐไปชี้แจงสิ ถูกไหมล่ะ ถ้าชี้แจงไม่ได้แล้วอยากจะมาเพิ่มเติมก็มาผมก็ให้พร้อมให้ทุกอย่างอ่ะ แต่อันนี้มันเหมือนกับ ฟังความข้างเดียวหรือเปล่าไม่รู้ แล้วไม่เคารพกลไกกฎหมายไทยหรือเปล่านะ
ด้านนายดอน ปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศขอตรวจสอบเอกสารดังกล่าวก่อนว่ามาจากฝ่ายใดและใครเป็นคนเชิญค่ะเพราะทราบมาจากทางรัฐสภายุโรปว่ามีการล็อบบี้ในหลายเรื่องและน่าจะรวมถึงประเด็นจดหมายเชิญนางสาวยิ่งลักษณ์ด้วย
ผมทราบแต่ว่ามีการล็อบบี้ทางรัฐสภา EU อยู่หลายเรื่อง
อ๋อ
นะในเรื่อง
รวมเรื่องนี้ด้วยไหมครับ
มีอยู่หลายเรื่องก็คงจะ ไม่พลาดที่จะรวม เรื่องประเภทนี้อยู่
ล็อบบี้จากใครนะคะ
ใครจะควรจะเป็นล็อบบี้
เอ๊ะท่านครับกรณีเชิญเนี่ยฮะ
เพราะว่าทางฝ่ายสภาเขา ทาง EU เขาบอกมาว่ามีคนล็อบบี้
ขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่ายังไม่ทราบเรื่องดังกล่าวแต่หากจะเดินทางออกนอกประเทศก็ต้องขออนุญาตศาลค่ะ ด้านนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเห็นว่าคสช.ควรอนุญาตให้นางสาวยิ่งลักษณ์เดินทางไปตามคำเชิญของรัฐสภายุโรปเพราะจะได้ยืนยันให้ประชาคมยุโรปเห็นว่าเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งกำลังอยู่ระหว่างการร่างรัฐธรรมนูญและที่สำคัญที่สุดรัฐบาลไม่ได้ปิดกั้นสิทธิและเสรีภาพของประชาชน